สวัสดีครับเอาพบกับผมนะครับเดชชี่ครับกับรายการช่วง It's Me ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูหนังนะครับแถววงเวียนใหญ่แต่เป็นหนังอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับไปครับ
With a tear in every room, all I want's the love you promised beneath the haloed moon. But you think I should be.
อ่าแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านมหา Art and Craft นะครับอ่าตอนนี้เราอยู่กับพี่แบงค์ครับพี่แบงค์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับเออผมแบงค์นะครับบุญชัยบุญนพพรกุลนะครับก็เป็นเจ้าของที่นี่แหละครับ
อืม อืมพี่แบงค์เคยทำอะไรมาก่อนครับถึงจะมาก่อนที่มาเปิดร้าน
นะฮะ ผมเป็นดีไซเนอร์ผมเป็น graphic designer นะครับเมื่อ
ดีไซเนอร์ ครับผม
ถ้าพูดถึงเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย
ครับผม
วงการซีดีวงการปกเทปถ้าไม่รู้จักผมก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
อ่าฮะ อ่าอ๋อ
นะครับว่าตอนนั้นผมทำให้ Indie Cafe
ครับผม
Bakery Music
อือฮึ
Sony นะครับ Grammy
อืม อืม
ก็ทำอยู่เกือบทุกค่ายอะครับ
ทำมาประมาณกี่ปีพี่พวกนั้น
ทำสามปี
ทำสามปี
สามปีมีทั้งหมด สี่สิบ ปก
โอ้สี่สิบปกเลย
นะก็ทำช่วงนั้นเป็นช่วงบูมอะช่วงบูมของ graphic designer ที่แบบทำปกซีดี
อือฮึ อือฮึ
นะครับก็ใช้ชื่อว่า บี เอ็น เค ตอนนั้น
อ๋อบี เอ็น เค แล้วพี่มาทำสนใจพวกงานพวกหนังพวกนี้ได้ไงพี่
ครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าตามจริงแล้วเนี่ย งานกราฟิกมันคืองาน ทู ดี
อือฮึ
นะเราก็หาเราพยายามจะหาอะไรที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่าฮะ
เราทำงาน ทูดีบ่อยๆก็เบื่อ เราก็อยากหาอะไรที่มันเป็นงานเป็นชิ้นเป็นอัน
อ่าฮะ
เราก็เริ่มมองเรื่องของงานหนัง
อ่าฮะ
ต้องบอกงี้ว่าผู้ชายทุกคนส่วนใหญ่ชิ้นส่วนในร่างกายเนี่ย
อือฮึ
ต้องมีงานหนังเข้ามาเกี่ยวทั้งนั้นแหละนะบางคน
อือฮึ
Red Wing อ่ารองเท้าหนัง
อ่าฮะรองเท้ามาอ่าฮะ
นะครับ อะไร Red Moon
อือฮึ
อ่ากระเป๋า wallet
กระเป๋า
ใบใหญ่นะครับกระเป๋า Messenger bag
อือฮึ
อ่าเห็นไหมทุกคนจะมีชิ้นส่วนตรงนี้หมด
อือฮึ
แล้วประกอบกับผมเป็นคนเล่นรถเก่า
อ่าฮะ
นะครับผมเป็นคนชอบกลิ่นหนัง
อ๋อ
นะครับในรถเก่าเนี่ยมันจะต้องมีแบบ ถูกไหมเบาะหนังคอนโซลแดชบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
เบาะหนังมีอะไรนะ อ่าฮะผม
นะก็มันใกล้ตัว
อือฮึ
มันใกล้ตัวมาตลอดเลย
อืม
แล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็ทำอาชีพนี้กันมา หลายปีอยู่
อ๋อ ที่บ้านพี่ก็ทำพวกหนังมาก่อนเหรอพี่นะ
ใช่รับทำออเดอร์รับอะไรอย่างนี้มานะครับแล้วพอวันหนึ่ง
อ่าฮะ
เราเริ่มทำงานหนัง
อ่าฮะ
เราได้ครูคนหนึ่ง
อ่าฮะ
นะมาสอน
อือฮึ
คนนั้นเป็นพี่ผมเองเดี๋ยวได้เจอครูนุชนะครับก็เริ่มสอนวิธีการทำงานหนัง
อ๋อ อ่าฮะ อือฮึ
บอกได้เลยว่า enjoy มากรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกว่ะ
อืม อืม
มันเป็นงานออกแบบซึ่งแบบเป็น ทรี ดี อ่ะ
อือฮึ
มันเป็นงานออกแบบซึ่งแบบ
ที่มันเห็นด้านทันทีนะอ่าเป็นชิ้นนั่นเลย
เห็นเป็นใช่เห็นเป็นนอกจากสองด้านแล้วมันคือหกด้านละ
อ่าฮะ
นะก็เริ่มแบบสนุกกับมัน
อืม
เริ่มออกแบบเป็นงานตอกหนัง
อืม
นะเริ่มทำงานหนังฟอกฝาดเริ่มทำอะไรมาเรื่อย
อ่าฮะ
สุดท้ายเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ย ในเมื่องานหนังเนี่ยมันมีทริคที่ไม่ยาก
ครับผม
แล้วก็ เอ่อนอกจากความคิดสร้างสรรค์แล้วเนี่ย คุณมีทักษะคุณก็ ทำได้เลย
ทำทำได้เลยแล้วแต่เรานั้นด้วยอืม
ไม่ยาก ก็เลยเปิดเป็นโรงเรียนขึ้น
อืม
นะครับทำย้อนกระบวนการให้เขาได้ได้รับทักษะเหล่านั้นไป
อืม
แล้วเขาจะได้มีทักษะแล้วก็ไปคิดไปออกแบบต่อ
อ๋อแล้วงี้พวกการเลือกหนังอะพี่ที่นั่นปุ๊บพี่จะสอนว่าต้องหนังเป็นแบบประเภทนี้หรือเปล่าหรือว่าที่ร้านเนี่ยพี่มีเฉพาะไอ้ที่โรงเรียนเนี่ยจะมีเฉพาะเป็นหนังวัวอย่างเดียว
อืม อืม เอ่อ คือต้องบอกว่าที่โรงเรียนสอน
อืม
วิธีการเลือกชนิดหนัง
ครับผม
นะครับแล้วก็มีหนัง offer ไว้ให้อยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็สอนวิธีการเลือกซื้อด้วยอย่างหนังทุกวันนี้ฮิตๆกันมีอะไรฟอกฝาด
อ๋อ อ่าฮะ
หนังออย
อ่าฮะ
หนังมูบัก
อ่า
พวกนี้ก็ต้องเลือกให้เป็นอีกมีกี่มิล
อืม
หนังส่วนไหนส่วนท้องเอาไปทำอะไรส่วนผิวทำอะไร
อ๋อ อืม
นะก็เราก็จะบอกด้วยเหมือนกัน
อืมแล้วใบแรกที่เรามาดูครับเป็นอะไรครับพี่
เป็น messenger bag
ครับผม
นะครับบางคนก็เรียกอะไรนะ Cambridge
อ่า
Stanford พี่ก็จำไม่ได้ Cambridge แหละ
ครับผม
นะเป็นประเภทหนึ่งของกระเป๋า
ครับผม
นะครับก็เนี่ยอย่างที่คอร์สเราสอนคือจะบอกเลยนะว่าครูเราอะทำใบยากๆได้ทั้งนั้นแหละแต่เราสอนย่อยให้ง่าย
อ่าฮะ อืม
อย่างใบเนี้ยมันก็จะไปเหมือนใบในคอร์ส basic
ครับผม
เห็นไหมครับ
อ๋อใบนี้
มันคือการขยายส่วนขึ้นมา
ครับผม
คอร์ส basic เราสอนสี่ใบเป็นทักษะสี่แบบ
อืม อืม
สี่แบบที่สำคัญในการทำกระเป๋า
เออ ครับผม
นะครับก็คือคุณทำสี่แบบนี้เป็นอ่ะคุณทำกระเป๋าใบไหนในโลกก็ได้หมดแล้วมีฝรั่งคู่หนึ่งผม
ครับผม
เล่าให้ฟังเขามาจากพะงันเขามาเรียนกับผมได้สองคอร์สเลย
อืม ครับผม
เสร็จแล้วเขาทำขาย ทำขายอยู่ที่เกาะ
อืม
ทำไปทำมาตอนนี้เขาไปขายที่ประเทศเขาเขาเป็นสวีเดน
อ๋อ อืม
เขาก็บอกโอ้ยเชื่อไหมว่างานทำมืออย่างเงี้ยที่นั่นมีค่าที่สุดเลย
อืมเพราะ
มีค่ากว่างานเย็บอีก
อืม
งานเย็บจักรอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะบางทีเราทำมือเนี่ยมันเหมือนเราใส่ใจกับมันมากตรงส่วนนั้น
มีคำกล่าวของพวก คนทำงานพวกนี้เขาบอกว่า
ครับผม
งานหนังเนี่ยเป็นงานที่คนทำตั้งใจสุดๆ
อืม
เพราะว่าไม่ตั้งใจได้ไงตอกเองเย็บเองทั้งหมด
ตอกไปเย็บเองอืม
คนรับก็น่าจะภาคภูมิใจที่สุด เพราะว่ามันเป็นงานละเอียด
อืม ครับผม
นะครับก็
โอเค
นี่แหละอันนี้คือคอร์สแรก
ครับผม
นะครับคอร์สที่สอง ผมวางนี่ก่อนเนาะ
ได้ครับพี่
คอร์สที่สองจะเป็น
เดี๋ยวขอวางด้วยนะฮะ อืม
พวกงานฟอกฝาด
อันนี้จะเป็น
เนี่ยหนังฟอกฝาดที่พี่พูด
แว่น อ่ะฮะ
จากสีนี้
ครับผม
นานวันกลายเป็นสีนี้
อืม
นะครับก็จะมีทำสายนาฬิกา
อ๋อทำสายนาฬิกาด้วย
พวกบ้ารถบ้ามอไซค์จะรู้ว่าอย่างสายแพมเงี้ย
อ่า
ทำกันเองเลย
อ๋อ
นะครับซองมือถือ นะครับก็ประดิษฐ์เองทำเองนะครับแล้วก็
อืม
ซองแว่น
เอาสองแว่น
นะครับก็เนี่ยครับเป็นคอร์สที่สองเป็นงานฟอกฝาด
อ่าฮะ ก็จะมีความยากขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
เป็น basic ใช่มันไม่ยากหรอกตามจริงที่บอกว่างานพวกนี้
อืม เพราะไงเราก็ได้พื้นฐานตอนที่ทำแบบแรกไปแล้ว
ใช่หรือบางคนไม่ต้องเรียนคอร์สแรกก็มาทำนี้ได้เลย
อ๋อ
อันนี้สำหรับแบบผู้ชายใจร้อนอยากรีบใช้
<laughs>
จัดไป
ใจใจร้อนนะครับ
นะครับแล้วก็จะมีคอร์สที่ advance ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อครับผม
นะครับก็ เอาแบบมาเดี๋ยวเราสอนให้ก็จะมีพวกงาน
อืม มีแบบมาก็จะมาสามารถนั่นได้อีกทีโอเค
ใช่ ครับผม มี apply กว่านั้นอีกอันนี้ก็คือจักรยานของที่ร้าน
ครับผม อ่าแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับจักรยานที่พี่พูดถึงเมื่อกี้นะครับอ่า
อืม ก็มันคือการต่อยอดอะนะ
ครับผม
คืองานหนังอย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่กระเป๋าไม่ใช่แค่ว่าเราทำสายเข็มขัด
ครับผม
มันก็อยู่ในชีวิตประจำวันเรา
อือฮึ
นะอย่างคันนี้เนี่ย
ครับผม
ทางร้านก็ทำเอง
อืม
นะครับก็ซื้อจักรยานเก่านี่แหละจักรยานเก่าญี่ปุ่นทั้งหลายเนี่ย
ครับผม อ่าฮะ
เลือกทรงสวยๆเลือกที่เนี่ยลักสวยๆ
อืม
นะครับแล้วก็มาหุ้มหนัง นะมาทำสี
ครับผม อย่างตัวนี้ก็หุ้ม
ชุบทองแดงอันนี้ก็หุ้มแล้วก็เย็บ
เย็บ อืม
เนี่ยก็เป็นทักษะที่โรงเรียนเราสอนเนี่ย
อือฮึ
ก็มา adapt ใช้ได้เกือบทั้งหมดนั่นแหละ นะครับก็
อืม
ก็เป็นความสนุกเป็น hobby
อือฮึ อืม
นะครับที่แบบมันต่อยอดทำอย่างอื่นได้เยอะแยะ
ก็มีงานอดิเรกให้เราทำแบบนั่นด้วยอย่างนี้ก็เป็นตัว
ใช่ นี่ตัวกระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋าข้างหน้าเนี่ย
ครับผม
ก็ adapt บางคนมาเนี่ยก็อย่างที่บอกเขาอยากทำกระเป๋าเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
อ่าให้มีกระเป๋ามีอะไรพวกนั้นเพิ่มเข้ามา
อ่ามีกระเป๋าใบใหญ่ไว้ใส่คอมพิวเตอร์ได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็มาเรียนกับเราก็ตัดขนาดวัดไปเลยแล้วก็ทำเสร็จในโรงเรียนแล้วก็ไปใช้งานได้จริงเนี่ย
ครับผม อืม เพราะอย่างพวกนี้มันทำออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้วแล้วแต่ใครจะนั่นอีกที
ใช่มันเป็นเงี้ย คนมาเรียนบางทีก็ไปขาย Facebook Instagram เงี้ยก็มีแบบเป็นซีรีส์ของตัวเอง
อ่าฮะ อืม
ผมชอบนะมันทำให้วงการพวกเนี้ยมัน วงการออกแบบหรือวงการ
ครับผม
ค้าขายพวกนี้มันมีความต่างอ่ะไม่งั้นเราจะเจอแต่แบบแบบเดิมๆอืม
อืม เดิมๆซ้ำๆกันมาอย่างนี้ก็จะเป็นการออกแบบเป็นสไตล์ของเรามากกว่า
ใช่ครับใช่ครับอย่าง
อืม
อย่างจักรยานเงี้ยแน่นอนผมเชื่อก็คงไม่มีใครเหมือนของผมอ่ะ
อืม
อืม
โอเคแล้วเธออย่างนี้แบบอยากจะมาเรียนที่โรงเรียนเนี้ยต้องมายังไงครับพี่
ครับ นั่งรถไฟฟ้าวิธีที่สบายที่สุดเลย
ครับผม ครับผม
นั่งรถไฟฟ้าจากที่ไหนก็ได้มาลงสถานีวงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่แล้วไงต่อครับ
ลงประตูสาม
ครับผม
พอลงมาปุ๊บจะเจอซอยกรุงธนบุรีหนึ่ง
ครับผม
เดินเข้าซอยกรุงธนบุรีหนึ่งสักประมาณสามร้อยเมตร
สามร้อยเมตร
เจอร้านลาละอยู่ฝั่งขวา
อ่าแล้วเธอมีเบอร์ติดต่อไหมครับที่แบบจะโทรมาที่ร้านก่อน
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผมศูนย์แปดหนึ่ง
หกหกแปด
หกหกแปด
ห้าสี่หกหก
อะไรนะครับพี่
ห้าสี่หกหก
ห้าสี่หกหกนะครับโอเค
นะครับก็โทรมาผมชื่อแบงค์
อ่าฮะ
ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็โทรมาคุยเถอะ
อ่า อืมแล้ว Facebook อ่ะพี่
Facebook ก็ Facebook เราชื่อมหา Art and Craft
อ่าก็เข้าพิมพ์ว่าไปก็จะเจอนั่นเลย
นะครับ ใช่ M H A
อ่าฮะ
แล้วก็ A R T
ครับผม
C R A F T
อืมก็แล้วเปิดเวลาเปิดเรียนแล้วพวกนี้ก็ตั้งแต่กี่โมงอะพี่
นะครับมหา Art and Craft เราเปิดร้านเนี่ยสิบโมง
สิบโมงปิด
เรื่อยไปถึงสามทุ่ม
สามทุ่ม
เปิดทุกวันไม่มีวันปิด
อืม อืมอย่างนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือคนนั่นพี่
นะครับ คนไทย
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยเยอะ
นะครับแต่ก็มีฝรั่งมาเรียนแล้วประมาณสิบคนได้ละ
อืม อืมโอเค
อืม ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์มากๆนะครับเนี่ยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ที่ให้ความรู้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปพบกับช่วงหน้าต่อเลยดีกว่าครับ
ครับ
ไปครับ
With a tear in every room, all I want's the love you promised beneath the haloed moon. But you think I should be happy.